ตอนนี้เราก็มาตรงแปลงผักทดลองนะคะผักเขาเรียกอะไรนะคะตรงนี้เป็นผักที่ ทุกคนก็กินได้ง่ายใช่ไหมคะอันนี้ก็
ต้นกล้า
ต้นกล้าเขาเรียกต้นกล้าใช่ไหมคะเพาะพันธุ์ต้นกล้าใส่กระเขาเรียกอะไรใส่ตะกร้าไว้
ครับผม ถุง เพาะชำ
ค่ะ ถุงเพาะชำแล้วเพื่อจะนำไปลงที่แปลงใหญ่ๆนะคะ
ครับ
ก็ มันเป็นอะไรที่ น่าดูกว่าดอกไม้อีกนะคะเพราะว่าเรากินได้ <laughs> ใช่ไหมคะบ่าวจิมมี่เพราะว่าเราปลูกดอกไม้เรากินไม่ได้เลยนี่โอ้โหดูสิ
ครับผม เหมือนอย่างนี้นี่ไง
เนี่ยเห็นไหมคะอันนี้งดงามทีเดียวเลยปีนี้แบบ
น่าจะประมาณโสมไทยเลยไหมครับบางคนเขาเรียก
อันนี้อะไรโสมเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะหัวไชเท้าครับ
อ๋อหัวไชเท้าโอ้โห
ที่เราไปทำก๋วยเตี๋ยวบ่อยๆที่ใน
ค่ะ
บวรเราครับ
นี่นะคะก็ ทุกท่านที่มานะคะก็จะได้เห็นความงดงามนะคะของแปลงผักต่างๆนะคะที่ ชาวชุมชนนะคะร่วมแรงร่วมใจเขาเรียกอะไรโฮมแฮงใช่ไหมคะ
โฮมแหง
ภาษาทางนี้เขาเรียกว่าโฮมแฮงภาษา
ลงแขก
ภูไทยเรียกว่าอะไรคะ
ก็โฮมแหงเลยนะครับ
โฮมแฮงเหมือนกันใช่ไหมคะภาษาภูไทยก็เรียกว่าโฮมแฮงนี่เราก็จะมีให้ชมนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งนอกจากการ
ครับ
ผักทั้งหลายนี่ที่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ
ผักฤดูหนาวนี่ก็มีผักฤดูผักสลัดครับ
ประจำ ผักฤดู มีผักสลัดฤดูหนาวฮะ
มะเขือเทศครับ เนี่ย
ผักนี้ในกรุงเทพขายแพงนะคะ
อันนี้กองปุ๋ยอินทรีย์ของเรานะครับที่เอามาใช้ครับ
นี่เป็นเราไม่ใช้
ไม่ใช้ยูเรียไม่ใช้สารเคมียูเรียยูเรียเม็ดเราไม่ใช้เราใช้ยูเรียจากธรรมชาติจากอินทรีย์นะครับ เนี่ยอันนี้ปั้นมาแล้วดูใกล้ๆคือปั้นเป็นเม็ดแล้ว
ไอ้วิธีปั้นนี่รู้ไหมทำไง
ใช้จานปั้นจากโรงปุ๋ยนะครับใช้หมุนการหมุนเข้าไปนะครับหมุนหมุนแล้วมันก็จะกลิ้งเกาะกันนะฮะหมุนจานหมุนเอียงนิดหน่อยเอียงนี้
ตากล้อง โอ้ตากล้อง นะ เห็นไหมฮะ นี่ทีมสื่อนี่รู้ทุกเรื่องนะคะโอ้โหทำลงมือทำการบ้าน
ครับ ต้องทำการบ้าน แต่ว่าที่จะทำปั้นอย่างนี้ได้ก็ต้องมีทีมไปดูที่จีนนะฮะดูที่จีนแล้วเราก็เอาเทคนิคอะไรเข้ามาแล้วก็
อ๋อ
ปรับปรุงกันเรื่อยมาครับ
นี่มาทางนี้โอ้โหนี่นะคะแบบเราขนาดเราเคยมาทำเรายังตื่นตาตื่นใจเลย
นั่นเขากำ
นะคะนี่
ลังฉีดน้ำหมักอย่างเงี้ยฮะ
ไปดูเขาวิธีเขาฉีดน้ำหมักหน่อยไหมคะคือเราไม่จำเป็นต้องทำสวนใหญ่ขนาดนี้เอ้า
สต็อปก่อน
ทำอะไรอยู่คะ ตอนนี้ทำอะไรคะ จะทำหน้าที่ดู
นี่สาวพร นี่สาวพร
อ๋อสาวพรบอกจิมมี่กับสาวพรนะคะนี่ก็คือการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์เหรอคะ
น้ำหมัก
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 แล้วทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ
ก็จุลินทรีย์มันชอบอยู่ตอนกลางคืนมันไม่ชอบตอนกลางวันค่ะจุลินทรีย์ไม่ชอบแดด
<laughs> อ๋อไม่ชอบตอนกลางวันอ๋อถ้าเจอแดดเขาก็จะตายเหมือนกันใช่ไหมเราเองยังจะตายเลย
ตอน ตอนเช้าจะต้องพวกรดพวก ปุ๋ยงอกงามที่มันเป็น
อ๋อ
ผงๆแล้วก็ไปแช่น้ำหนึ่งคืนแล้วก็มา
อ๋อ ยังไม่มาช่วยเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแค่มาให้เห็นหน้า
มาเห็นหน้า
แล้วยังแข็งแรงดี เย้
ได้อยู่ได้อยู่นะคะโอ้ดูฟักทองดูอะไรนี่งดงาม โอเคค่ะขอบคุณนะจ๊ะเจริญธรรมจ้า
ฟักทองชิงช้า ขอบคุณค่ะ